ทุกคนวันนี้ใคร F ทันบ้าง ซี อี โอ เราขายของนะจ๊ะ ใดๆแล้ว number one มากซิริแวล เหลือแต่เหลือแต่เอ่อเหลือแต่พ่อสมจิตกับจูเนียร์ไม่เข้า ชอบมากเลย แม่ต้นก็เข้าไปเฮงๆ ปังๆ ลูกชายยิ่งแล้วหนักจ้า คืออะไรก็ไม่รู้ เข้าไปกวนมาก ล่าสุดจะรับหิ้วของให้แล้ว ในเพจเขาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ ช่วงระหว่างรอขายก๋วยเตี๋ยวก็ไป F ของ ซี อี โอ ของเราก่อน ไป F cnp ก่อน number one เขา number one มาก ขายขิงเก่ง แม่ต้นน่ารักมาก ทุกคนแม่ต้นเข้าไปให้กำลังใจน้อง ให้กำลังใจป้ายปายโอดิโอ เฮงเฮงปังปังๆ นะคะใดๆแล้ว ซี อี โอ เราก็ขอบคุณ น่ารัก ช่วยกันทำมาหากินดี เพื่อนอะไรน่ารักจริงๆ ยิ่งคนโก้ของเรา จะรับหิ้วจ้า ถ้าใครยังไม่ได้ก็ไปกับเขาเลย บุ๋มก็ไม่ได้หรอก ไม่ทันเขาหรอก ไปพีอดงออเดอร์กับเขาละนั่นแหละ เอ็นดู เห็นไหมเอ่อ พอคนโก้รับหิ้วปุ๊บ ลงไลฟ์ปั๊บ เม้นเขาทันทีเลยจ้า ไปไปโอดิโอ อืม น่ารักเนาะ เอ็นดู เอ็นดูตัวเองเนี่ย ดูเขาขายของแต่ดูเหมือน ได้แหละ วันไหนทุกคนก็ไป ซี เอฟ เขาหน่อยนะ ไม่ทันคนตั้งแปดพันกว่าคน ใครจะ F ทัน อืม ก็มีคน F ทันแหละเขาเก่ง ชอบชอบเอ่อครอบครัวซิริแวลเนี่ยแหละ ทั้งเพจทั้งอะไรของเขา พี่ป้านาอาเขาเข้าหมด น่ารักมาก ทุกคนน่ารักมากซิริแวลเขาน่ารักมาก
โอ้สวัสดีแม่ต้นด้วยครับ แม่ต้นครับเดี๋ยว สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับสร้อยข้อมือนี่เหมาะกับแม่ต้นมาก เดี๋ยวให้นุ๊กธนดล ซี เอฟ ครับ เอ่อเฮงเฮงปังปังขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยฝากฝากธุรกิจของ ซี อี โอ ตัวน้อยด้วยสำหรับบริษัท cnp Entertainment เป็นก้าวก้าวเล็ก ๆ ที่ก้าวเรื่อยๆ ก็มุ่งหน้า แล้วก็พัฒนาสินค้าของเราให้อย่างสุดความสำลักสุดกำลังของเราครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ หรือว่าเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็มีของใช้ต่างๆ ด้วยที่เป็นอีกในคอนเซปต์หนึ่งในคอลเลกชันหนึ่ง แต่วันนี้ขอฝากก่อนครับกำไลตัวนี้สวยงามมาก ผู้จะเห็นสัญลักษณ์ของความเป็น infinity ทุกอย่างเป็นงานที่ตั้งใจแล้วก็ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่าง เราก็คัดสรรคุณภาพอย่างดีครับ ตรงหน้ากล่องเป็น cnp สัมผัสได้ถึงความนูนขึ้นด้วย เดี๋ยวขออนุญาตของบ้านของเรา ผมใส่แล้วจะหล่อไหม คุณนุ๊กธนดลใส่เสื้อสีชมพูได้ดูดีมากไหนลองกดมาก่อนครับลองกดมาก่อนครับนุ๊กธนดลชอชอสองไปชอสองเท่ากับสิบตัวครับนุ๊กธนดลใส่ไปแจกฟาร์มซีรีเวลได้เลยครับ นี่ระดับความเป็นบอสหรือ ที เอ็น ดี Rich เขาต้องซื้อไปแจกพนักงานทุกๆท่านครับอ่ะ นุ๊กธนดลกดมาเลยครับชอสองเท่ากับสิบตัว อืม สวัสดี เจ็ดพันเก้าร้อย ท่านนะครับลืม ทั้งบอสสิงห์แล้วก็บอสนุ๊กธนดลนะครับรอ F ได้เลย เป็นไงบ้าง เปลี่ยนแล้วนะผมจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ว